นี่คือ 10 เรื่องจริงของโรคไม่ติดต่อที่คุณอาจไม่เคยรู้ โรคไม่ติดต่ออย่างเบาหวาน ความดัน หัวใจ คร่าชีวิตคนมากกว่าทุกโรคติดเชื้อรวมกัน 70% ของการเสียชีวิตทั่วโลกมาจาก NCDs คนอายุน้อยก็เป็นได้ ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุ ปัจจัยหลักคือพฤติกรรมไม่ เช่น กินหวานมันเค็มสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์และไม่ออกกำลังกาย เบาหวานไม่ได้เกิดจากน้ำตาลอย่างเดียว แต่รวมถึงน้ำหนักเกิน และการขาดการเคลื่อนไหวโรคหัวใจแอคทุงบักงาสามารถป้องกันได้มากกว่า 80% แค่ปรับพฤติกรรมโรคไม่ติดต่อทำให้เศรษฐกิจเสียหายมหาศาล เพราะผู้ป่วยสูญเสียทั้งรายได้และค่าใช้จ่าย รักษาบางคน รักษาบางคนเป็นแล้วไม่รู้ตัว เช่น ความดันสูง ครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นความเครียด และการนอนน้อยก็เป็นตัวเร่งให้เกิด NCDs ข่าวดีคือ คุณลดความเสี่ยงได้ด้วยการกินพอดี ขยับร่างกาย และเลิกบุหรี่แอลกอฮอล์โรคไม่ติดต่อ อาจเริ่มจากพฤติกรรมเล็กของเรา เปลี่ยนวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคต